ขณะที่สมาคมกีฬาเทควันโดก็ชื่นชมนักกีฬาชุดเอเชียนยูธเกมครับหวังเป็นอนาคตขึ้นสู่ชุดใหญ่ในกีฬาโอลิมปิกครับ โค้ชลีนายอนหัวหน้าผู้ฝึกสอนเทควันโดภูมิเซ่พร้อมด้วยโค้ชพักฮีคังผู้ฝึกสอนต่อสู้นะครับนำทีมนักกีฬาเทควันโดเยาวชนทีมชาติไทยชุดคว้าสามเหรียญทองสองเหรียญเงินสองเหรียญทองแดงจากการแข่งขันกีฬาเอเชียนยูธเกม สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงมานามาประเทศบาเรนเดินทางกลับถึงเมืองไทยครับ สมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยชื่นชมนักกีฬาเยาวชนทำผลงานเป็นที่น่าพอใจทุกคนทำได้ดีเยี่ยมมากครับโดยเฉพาะภูมิเซ่โค้ชลีนายอนจัดการเรื่องระเบียบวินัยได้ดีการทำผลงานได้สองเหรียญทองเป็นอีกหนึ่งก้าวของโค้ชลีที่จะทำผลงานได้ดีในอนาคตส่วนประเภทต่อสู้โค้ชพักฮีคังก็พัฒนานักกีฬาเยาวชนได้ดีอย่างต่อเนื่องนักกีฬาชุดนี้ที่ได้เหรียญทองประเภทต่อสู้น่าจะก้าวขึ้นไปเป็นนักกีฬาชุดใหญ่ในกีฬาโอลิมปิก สองพันสามสิบสอง และก็มีลุ้นเหรียญรางวัลด้วยนะครับ
กีฬาต่อสู้ผมมองภาพโค้ชบาร์โค้ชต้อที่ปฏิบัติหน้าที่ในสนาม ผมชื่นชมชื่นชมจริงๆครับว่า สามารถ ควบคุมนักกีฬานำพานักกีฬาไปได้ดี ในการแข่งขันครั้งนี้ผมผมรู้สึก ประทับใจมากครับ แล้วก็ ยิ่งล่าสุดได้รับรู้ว่า จะมีโอลิมปิกในครั้งต่อไปที่ออสเตรเลียมีรุ่น ห้าสิบสี่ ซึ่ง ซึ่ง ทีมชาติไทยเราน่าจะสามารถผลิตได้หลายคนเด็กในชุดนี้ รวมถึง ชุดที่อายุยังน้อยๆของรุ่นประชาชนชุดปัจจุบันเนี่ยผมว่าในโอลิมปิกครั้งต่อไป ประเทศไทยมีโอกาสสูงในรุ่นเล็กๆที่ ที่โอลิมปิกเขาทำรุ่นใหม่ขึ้นมาให้ครับ
สำหรับผลงานของจอมเตะไทยชุดนี้ต่อสู้ได้หนึ่งเหรียญทองจากรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมชายพานุวัฒน์เกษมศิลป์หนึ่งเหรียญเงินจากทีมผสมอนันตศิลป์กาเจริญณัฐกิจมลิวัน ณัฐ มนการธรรมนิตอชิรยาฉายางามและหนึ่งเหรียญทองแดงจากรุ่น สี่สิบสี่ กิโลกรัมหญิง เพชรดาพรพัฒนันทหิรันประเภทภูมิเซ่หรือว่าท่ารำสองเหรียญทองจากประเภทฟรีสไตล์เดี่ยวชายปณธรสริโสมฟรีสไตล์คู่ผสมปรินรดาน้ำทองไทยและศักวรินทร์โอภาชาติหนึ่งเหรียญเงินคู่ผสมสุชานันท์อินแจ้งและนิติกรยิ้มประเสริฐและหนึ่งเหรียญทองแดงจากเดี่ยวชายพงศกรทองดีครับ